นี่บอสแล้วเนี่ยใช่ไหม นี่คราวที่เรากี่ตากี่รอบอะ ไทม์ เออ นี่แน่นี่แน่ โดนเหมือนโลคิวเลย โอ้ยชื่ออะไรนะตัวนี้เยตูก้าใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยได้หมดอะ เราควรจะชาร์จมากกว่าเมื่อกี้ โอ้ยท่านี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยโอ้ถ้าจับหลบไง <laughs> ลืม500 กว่าบาท ลอง stamina ก่อน เฮ้ยอย่าหนีดิ เฮ้ยมัน stun นานป่ะวะน่าจะต้องตีก่อน เฮ้ยท่านี้หลบไงวะ เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยโอ้ลืมกดบล็อกตลอดเลย เฮ้ยเกือบโดน เฮ้ย stamina หมด <laughs> วิ่งมาถึง stamina จะหมดพอดี เฮ้ยเกลียดท่านี้ละ เฮ้ย อืม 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 โอ้โหท่าจับ โหดโหด นิดเดียว เฮ้ยหลบได้นี่ไง เอ้า เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยทีเดียวผ่านเลยทุกคน เอาว่ะ จะเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่จะกดคราฟ จะแล่เนื้อ ไม่ <laughs> ใช่มอนฮัน ทีเดียวผ่านว่ะโคตรเอา ยังวัยรุ่นอยู่ จะกินเนื้อชีสหิวเหรอ หนูไปสิงพี่แป้งเดี๋ยวมาโอเคครับ ไปสิงไปอ่างทองสู้ๆครับ